สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ โอ้ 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 มื้อนี้พามาเพาะฮวกนะครับผม บรรยากาศได้แฮงนะครับมื้อนี้ ฝนตกฝนรินเบิดมื้อนะครับ แม่พันธุ์เฮาก็เป็นรุ่นเก่า ตั้งแต่ปีแรกเลย
อ้าว นับหนึ่ง
พ่อยังบ่ทันสวัสดีท่านผู้ชมอยู่ สวัสดีท่านผู้ชม ครับ พ่อชัยนะครับ เอาตัวแม่ลงก่อน รอบแรกเพาะไปได้จักโลวะ
ก็หลายรอบอยู่ บ่ค่อยติด
บ่อเพาะเฮากะเมตรคูณ 3 เมตรเนาะ ประมาณ กว้างเมตรนะครับผม ยาว 3 เมตรหรือเมตร 50 เมตร 50 นะครับ เมตร 50
สาม
สามตัว แม่พันธุ์ใหญ่ๆ FF มื้อนี้กะขายฮวกคือเก่านะครับผม ฮวกเฮากะเพาะเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป ลางรุ่นกะใหญ่บ่ทันคือกัน เลือกตัวใดมันอันพร้อมๆ เนาะ เพิ่นว่าคันตัวใดทั้งข้างเพิ่นหยะๆ สากๆ แน่กะพร้อมผสมนะครับผม ตัวเมียนะครับ หยะๆ สากๆ เฮาเอามือลูบเบิ่งเลยนะครับผม ท้องใหญ่ๆ เอ้า คือแฮงหลายแท้ เจ็ดแม่ แปดแม่ แปดแม่ พู้นน่ะ
เก้า
เออ 10 ตัว คาดว่าเอาลงจักแม่พ่อมื้อนี้ ฮึ เบิ่งก่อนบ่ 20 แม่ 20 แม่ กบเราถึง 20 แม่บ่ล่ะ รุ่นก่อนเหลือจาก เป็นฮวก ขายฮวกบ่เบิด เราก็เลี้ยงเป็นลูกกบต่อนะครับผม บ่ได้ยากเลย คันแม่นขายบ่เบิด บ่มีปัญหานะครับ ถึงสิขายบ่ได้ เราก็กินนะครับผม ลดต้นทุน ลดค่าอาหารนะครับผม ก็เป็นแหล่งอาหารให้เจ้าของนะครับ เบิ่งอาณาจักรนะครับผม บ่อห้อยต่องล่องแต่งแลง เสาไม้ไผ่ ก็สั่งมาจากเฟซบุ๊กแหน่ จากลาซาด้าแหน่นะครับ หลายเพจหลายเจ้า เหลือแต่ปลาดุกนะครับผม ที่เรายังเพาะบ่ทันเป็นนะครับ กบก็เพาะเป็นแล้ว ปลาดุกนี่ก็ใหญ่บ่ทันลูกค้าเลย 18 แม่ มุมกล้องอาจสิบ่ได้ปานใด ยืนอยู่แต่ทางหลัง ขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ เอ้ย
20 เดี๋ยวเบิ่งก่อน
20 บ่ แม่นบ่ล่ะ พู้นนะครับ โอ้ พู้นนะ เข้าหม้อแค่แม่ กบน้อยยังสองโตนะครับ พู้นนั่งอยู่กลางอันกระสอบอยู่นะ กบน้อย ตักออกบ่เบิดนะครับ เอา 20 แม่เนาะ พอประมาณ พอดี ออกหลายหลายก็แออัดกันนะครับ
ลางเทื่อก็บ่ออก
<laughs>
<laughs>
แต่นี่ก็ยัง
ลางเทื่อออกมาก็ตาย
บ่รู้ว่าเพิ่นสิออกให้หรือบ่ออกนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็รุ่นเก่าสลับโตกันไป
20 ตัว พอบ่ คันมันไข่ให้พออยู่ดอก
พอ
ตัวผู้
ตัวผู้นี่จับใส่สอบเอาบ่
ตัวผู้ จากตัวผู้
ตักเอาเลยบ่ โอ้ บ่ต้องเลือกบ่ตัวผู้ ตัวผู้เราเผื่อเอาเลย
ใส่ละไปใส่ละเบิดเบิด
จัก มันหนีเบิดแล้วบ่
น้ำมันหลาย
<laughs> พู้นอยู่ใต้ อั่น ผักตบพู้น นี่ตัวขาวขาวนี่ลอย
ตัวขาวบ่เอา แต่ว่าตัวขาว
มันบ่เป็นตาแข็งแรงบ่
สอง สาม ใช่ละหัวอยู่นี่ครับ คือหมุดโดน
นั่นดิ มุดขึ้นแล้ว โอ้
อ่ะสาม
โห เอาแบบง่ายเลย
ตัวผู้
ตักเอาเลยนะครับ พู้นน่ะ เต้นออก เอ้า
สามแล้วนับไว้เด้อ
สาม
นับไว้นับไว้มันสิลืม
พู้นน่ะกอดกันก็มี ท่านผู้ชม โอ้ย พู้น เห็นบ่ครับ รอบนี้ก็สามบ่
อืม
สามหกบัดนี้ ง่ายแรง บ่ต้องคัดหยังเลย แต่ว่าตัวแม่เราก็เลือกแหน่นะครับ ตัวขาวขาวนั่น มันกอดบ่ค่อยดีบ่
อืม
พู้น พ้อสองตัว
สาม
เป็นเก้าบาดนี้ อื้อหือ เดี๋ยวก็แล่นกอดกันนะครับผม เลือกคู่ไว้เลย จนฮอดมื้ออื่นเช้านะครับ ลางคู่
12
ข้ามมื้อข้ามคืน เป็น 11 บัดนี้ น้ำฝนก็ย้อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ก็ต้องหาแนวมามุงนะครับผม ถืกฝนนี่ตายเบิดเลยนะครับ บ่ยัง ไม่เหลือเลย เป็นโตน้อยๆ ล่องแล่งล่องแล่งก็บ่ยังนะครับ
12
เป็น 12 บ่ 12 นะครับ พู้นนะ โอ้ กบน้อยก็แล่นสวนหน้าสวนหลังอยู่สองตัว
12 14
14 โอ้ คือเต้นขึ้นสูงแท้ 14 ก็ใส่ไปประมาณ 20 กว่าๆ นะครับ ให้มันกายตัวแม่นะครับผม
ตัวหนึ่ง
เป็น 15 จัก 25 โต โอ้ นี่กบน้อยนี่ครับ กบน้อยตัวเหลือ โอ้ เอาละบาดนี้ เอา คือตักมาเทื่อละโตบาด มีคู่ใดกอดหรือบ่ คู่นั้นกอดแล้วกบน้อยนะ <laughs> กบน้อยขี่หลังกบใหญ่
17
ไปแล้ว ครับ ตัวใดห้าวๆ แน่ก็แล่นกอดคู่ไผคู่มันเลย มื้ออื่นเช้า
แปด
นะครับ
บ่ได้กอด โอ้ บ่แม่น
บ่ทันกอด บ่ ตัวผู้กับตัวผู้ มื้ออื่นเช้านี้ คาดว่าออกแท้นะครับผม เพราะว่าบรรยากาศนี่ให้แฮง บรรยากาศได้นะครับ 19 บ่พ่อ เดี๋ยวก็สิใส่ให้มันครบนะครับผม เดี๋ยวท่านผู้ชมเพิ่นสิท่าโดนนะครับผม หลายนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณ
เอ็ด
ลุงป้าน้าอาที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ พ่อลาท่านผู้ชมนำแหน่
ครับ
ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ